เอาง่ายบ้านเราไม่ติดลบ เป็นเต็มที่คือแม่คะนิ้งแต่เกาหลีนะครับผมบอกเลยว่าเกาหลีหิมะตก น้ำเป็นน้ำแข็ง
Back home to you.
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องลูกีสานโอปป้านะครับผมแล้วก็ วันนี้นะครับมีน้องคนพิเศษนะครับจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าการทำงานที่เกาหลีเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเป็นเพื่อนของชาลีนะครับผมวันนี้ก็อาจจะผมอาจจะลิ้นรัวหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากแบบ ก็วันหยุดเนาะวันนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์นะครับก็อาจจะมีการแบบ ดิ้งกันนิดหน่อยก็ประมาณนี้ครับพี่น้องโอเคเนาะก็อย่าว่ากันนะอันนี้ผมซื่อตรงนะครับแล้วก็ประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ขออนุญาต พี่น้องนะครับในการ ดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้นะครับมีแขกพิเศษคือน้องบอย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
หล่อพี่น้องหล่อนะหล่อนะครับ
หล่อไม่สู้พี่หรอก
คนเชียงรายนะเชียงราย
หล่อไม่สู้พี่หรอก
ไอ เอากี่บาทเนี่ย
แล้วแต่พี่จะให้
อันนี้คือคนเชียงรายนะครับใช่ไหมคนเชียงรายเนาะ
ครับครับใช่ครับ
บ้านเดียวกับชาลี
ใช่ครับผม
ชาลีคือใครชาลีคือ
ไม่รู้จัก
ชาลีคือพนักงานใหม่โรงงานของเราเนาะพี่น้องหลายท่านอาจจะรู้จักนะครับชาลีก็คืออยู่กับผมเนาะอันนี้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่บ้านเดียวกันเลยเนาะก็ วันนี้คือน้องบอยครับจะมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง เอางี้ดีกว่าเพื่อการเสียเวลาเริ่มเลย นะครับ ก็ บอย
ครับ
พี่ถามอย่างนี้บอยมานานมาเกาหลีนานหรือยัง
มาอยู่ได้แค่7 เดือนนะพี่
7 เดือน
เพิ่งมาอยู่7 เดือนเนี่ย
7 เดือนนึงเหรอ
ใช่ครับ ประมาณ7 เดือนนะครับ
โอ้โหแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ความรู้สึกเหรอก็มาครั้งแรกก็
ครับ
เข้ามาเหยียบในเกาหลีก็รู้สึกว่า มันตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าอีกอย่างเราก็ไม่เคยมา แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีนะ
ครับ
ใช่ไหมความรู้สึกทุกคนมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคือแบบว่า
ต่างประเทศ
ตามประเทศอ่ะ ก็ทุกคนก็น่า จะตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะ
แล้วอันนี้คำถามพี่น้องอาจจะหลายคนถามมานะว่า คือ บางคนนะครับอันนี้คือพูดถึงบางคนนะบางคนคิดว่า อยู่ไทยเนี่ยกูลำบาก กูเกษตรกูพ่อแม่เป็นชาวนาอย่างงู้นนี่นั่นคือกู ถ้า มาเกาหลีอ่ะสบายแน่นอน กูรับได้ ถามก่อน บอยอยู่บ้านทำอะไร
อยู่บ้านก็เป็นลูกชาวนาเหมือนกันครับผม
นะลูกชาวนานะ
ลูกชาวนาเหมือนกันนะครับ
ฟัง ทำอะไรบ้างอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านก็
ครับ
ชาวนาก็ไม่มีอะไรมากเนาะอย่างที่รู้ๆกันแหละพี่เนาะ
เกษตรกร
เกษตรกรอย่างนี้ครับก็คือทำทั่วไปอะเนาะ
สวน
สวนอย่างเช่นสวน ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกอย่างคือเราทำมาหมดแล้ว
คือพูดง่ายว่า เกษตรเราทำได้
ใช่ใช่ใช่
เกษตรทำได้
งานเกษตรเราจะทำได้
แล้วทีนี้พอมาเจอที่เกาหลีเป็นไง
พอมาเจอเกาหลีเหรอก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนครับ
ครับ มันไม่เหมือนที่เรามันเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนมันเปลี่ยนคือ
อ่า
ความหนักหนักแน่น
ครับ อืม
มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนครับเปลี่ยนทุกอย่าง
อืม เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนทุกอย่าง
ไม่เหมือนที่เราคิดเลย
ไม่เหมือนเพราะ
คนละทีบคนละอย่างเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
อย่าง เกาหลีเนี่ย
ครับผม
อากาศมันเย็นใช่ไหม
อ่าอากาศเย็น
อย่างบ้านเราอ่ะบ้านเราเนี่ย
อากาศร้อน
อากาศร้อนเนาะ
อ่า
คืออากาศบางทีอ่ะบ้านเรามันอยู่โอเค
ครับผม
มันจะมีฤดูใช่ปะล่ะมีฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ยังโอเคแต่อยู่เนี่ยไม่มีฤดู
อืม
ไม่ได้หนาว
อืม
ก็เลยอากาศมันจะเปลี่ยนไม่ได้คือตัวนี้คือปัญหา
ครับผม
กับคนที่ว่าจะมาเกาหลีเนาะคนที่ว่าจะมาเกาหลีก็ต้องทำใจ
ทำใจ เพราะว่าเจอหน้าหนาวแน่นอน
ทำใจก่อนที่ว่า เจอหน้าหนาวแน่นอนนั่นนะ
เพราะเต็มที่ เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะบ้านเราคือ มันไม่ได้ติดลบอ่ะ เต็มที่คือบ้านเราไม่ได้ติดลบ0 องศา1 องศาเมฆคะนิ้งอ่ะเต็มที่คือเมฆคะนิ้งใช่ไหมบ้านเราอ่ะ
ใช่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 ครับใช่ครับ
เพราะนี่คืออยู่เชียงราย
เชียงรายครับผม
ไอ้บอยอยู่เชียงรายครับเพราะว่าเอาง่ายบ้านเราไม่ติดลบ เป็นเต็มที่คือเมฆคะนิ้งแต่เกาหลีนะครับผมบอกเลยว่าเกาหลีหิมะตก
ติดลบ
น้ำเป็นน้ำแข็งคืออันนี้คือน้องพูดถูกนะครับว่าการปรับตัวสำคัญมากเนาะ
ใช่ครับ
อ
การปัรับตัวจะสำคัญมาก
นนี้คือน้องมา7 เดือนนะทีนี้พี่ถามว่า บอยย้ายงานบ่อยไหม ย้ายงานบ่อยไหมบอย
ตั้งแต่ผมมา
ครับ
7 เดือนเนี่ย
ครับผม
ที่อยู่โรงงานปัจจุบันนี่ก็เป็นโรงงานที่สี่แล้ว
อืม สี่ สี่ครั้ง
<laughs> ครับผมโรงงานที่สี่แล้วครับผม
อยู่7 เดือน
7 เดือนเนี่ย
7 เดือนพี่น้อง
เพิ่งมาแค่ 7 เดือนครับผม
ย้ายงาน4 ครั้ง ทำไมถึงได้ย้ายอ่ะถามเมื่อกี้ทำไมถึงได้ย้าย
อ่ะเพราะว่ามาอยู่โรงงานเก่าอยู่โรงงานเก่าเงินดีนะ
ครับ
เงินดีเงินดีได้2 ล้านกว่า
อืม
เออได้2 ล้านกว่าคือเงิน2 ล้านกว่านี่คือส่งบ้าน2 ล้านกว่าก็คือได้อยู่ ตีอยู่ประมาณคร่าวๆ60,000 กว่าเนาะ
ครับผม อืมอืม
ใช่ไหม60,000 กว่าใช่ไหมเออ60,000กว่าเนี่ย
อืม
คือโรงงานอ่ะมันมีที่แบบว่าเสี่ยงเยอะงานเสี่ยงเยอะ มันไปอยู่โรงงานปูนนะครับอยู่โรงงานปูนแล้วมัน
ความเสี่ยงมันเยอะ
ใช่ความเสี่ยงมันเยอะ
ความเสี่ยงมันเยอะนะครับอันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งนะ
ใช่
ข้อที่หนึ่งคือความเสี่ยงเยอะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็เลยแบบเรากลัวเราไม่รู้ว่า
ครับผม
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อใช่ไหมพี่เออแต่เราไม่รู้ว่าจะมาเกิดวันไหน
อืมอืม ครับผม อ่า
เวลาไหน
เราก็เลยย้าย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วงานแรกคือทำงานอะไรที่มาใหม่ๆเลยทำงานอะไร
งานแรกมาใหม่ๆก็อยู่โรงปูนครับแล้วก็ค่ะอยู่โรงปูน
โรงปูน อยู่กี่เดือน
อยู่ได้3 เดือนครับ
อยู่โรงปูน3 เดือน
ครับ
พอมีความเสี่ยงไม่เหมาะกับตัวเอง
ใช่ครับ
เราก็เลยย้ายทีนี้งานที่สองคือ
ใช่ งานที่สองคือ
ย้ายไปทำอะไร
อยู่สวนอยู่โรงงานผัก
ผับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผับไหนผัก
ผัก
ผักผักอ่ะ
โรงงานผัก
อ่าใช่
ผักประมาณไหนทำไงเพาะผักเล็กหรืออะไรเงี้ย
ก็ผัก ทั่วไปแหละครับทั่ว
แยกเหรอแพ็คผักหรือไหม
ใช่ครับแพ็คผักอะไรพวกเนี้ยแยก
ตัดหั่น
ไม่ได้ไม่ตักหักแต่ว่าเขาเอามาแล้วเราแค่เอามาชั่งกิโล เลือกงานที่มันดีแล้วก็ชั่งกิโล
ใส่ถุงใส่เลย
ใช่ใส่ถุงใส่มัดกิโล
อ๋อก็คือ
อะไรนะประมาณเนี้ย
พูดง่ายว่าเป็นโรงงานแพ็คผักเนาะ
ใช่แพ็คผัก
โรงงานที่สองคือพอย้ายออกจากโรงงานแรกใช่ไหมครับพอโรงงานที่สองก็คือโรงงานแพ็คผัก อ่า แล้วโรงงานที่สามอ่ะอยู่นานไหมโรงงานที่สองอ่ะ
อยู่ได้เดือนหนึ่ง
อยู่โรงงานที่สองเดือนหนึ่ง โอเคแล้วพอมาโรงงานที่สามล่ะไปทำอะไร
<laughs> ฮะโรงงานที่สามก็ ไปอยู่สวนครับ
อยู่สวน
<laughs> อยู่สวน
สวนอะไรสวนอะไร
อยู่สวนแพร
ลูกแพร
ลูกแพรลูกแพรก็
เอ่อ
สาลี่สาลี่
บ้านเราเรียกว่าสาลี่เนาะบ้านเรียกว่าสาลี่ครับพี่น้องลูกแพรอยู่ที่นี่คือ
ครับผมเรียกว่าสาลี่
บ้านเราคือสาลี่
ครับผม
แล้วเป็นไงครับงานโอเคไหมสาลี่ลูกแพร
ก็มันเป็นงานเหมาก็เลยโอเคหน่อยโอเคหน่อยแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีแค่ปีละครั้งใช่ไหม
อืม เป็นฤดู
ใช่ฤดูไม่ใช่ปีละครั้งที่ว่าจะมีออกผลอ่ะ
อ่า ครับผมอืมอืม
ออกผลจะมีแค่ปีละครั้ง
อืมอืม
แล้ว เพราะว่าที่ผมออกมาเนี่ยก็คือเพราะว่าหมดแล้ว
อืม
มันหมดแล้วสวนแพนะหมดแล้ว มันหมดแล้วก็เลยมาอยู่โรงงานใหม่
ครับผม อ๋อก็คือพอออกจากโรงงานที่สอง
อยู่นั่นแค่2 เดือนอยู่นั่นสองเดือน ครับ
มาอยู่สวนแพร จากนั้นก็ เพราะว่าสวนแพรต้องเข้าใจอย่างนี้คือมันไม่ได้มีงานตลอดปีพี่น้องเพราะว่ามันเป็นผลไม้
ใช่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  ผลไม้
อยู่แค่2 เดือน
ใช่ ปีละครั้งมันมีแค่ปีละครั้ง
มันปีละครั้งไงครับลูกสาลี่น่ะผลไม้มันมีแค่แบบเป็นบางช่วงของปีเนาะน้องมาเจอจังหวะอยู่ได้แค่2
ใช่ครับปีละครั้ง
เดือนแล้วก็ย้ายอีกสุดท้ายไปย้ายอยู่ไปอยู่ที่ไหนทีนี้
ใช่ อยู่ เขาเรียกอะไรนะเออผ้าปิดซองผ้าปิดจมูกเขาเรียกแม็กใช่ไหม
แมส
เออแม็กที่ว่าเออแม็กปิด
ปิดจมูกเหรอ ทำแมสโรงงานผลิตแมส
ครับ ใช่ครับผม มาอยู่นี่ก็
อืมเป็นไงบ้าง
เราก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่เนาะ
อืมอืม
คือเขาบอกว่า คืออยากจะบอกทุกคนเลยว่าเออ อย่างแรกคือเราต้องทำใจ เราต้องทำใจก่อนที่ว่าจะมาเกาหลี
ครับ อ่า
เราไม่รู้ว่านายจ้างมันเป็นยังไง
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ครับผม
นายจ้างมันเป็นยังไง
ครับผม
บางที่
พี่น้องฟังไว้นะฟังไว้ตั้งใจฟังครับ
บางที่บางคนอ่ะ
ครับ
อาจจะเจอคนที่นายจ้างดี
นายจ้างดี
ใช่ คือถ้านายจ้างดีอ่ะทุกคนก็อยากจะอยู่ใช่ไหม
อยากอยู่ได้นาน
เออใช่ครับไม่มีใครออกหรอก
อือฮึ ครับผม
ถึงแม้ว่าจะลำบากแค่ไหนเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ
ครับ อืม อ่าฮะ
คำว่าลำบากอะมันเป็นยังไงใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับแต่ บางที่อ่ะ เงินดี งานหนักหน่อยแต่ก็นายจ้างมันเหี้ย
อืม นายจ้างเฮียนายจ้างนิสัยไม่ดี
คือ คือนายจ้างมันไม่ดีอะไรเงี้ย
ซวยไป
ก็สวยไปอย่างเงี้ย
เราก็ได้ย้ายงาน
ใช่ พูดที่ย้ายงานบ่อยๆเนี่ย
บางทีมันขึ้นอยู่กับนายจ้างด้วย
ใช่
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา
เราอย่าไปคิดว่าเราอย่าไปคิดว่า
อืม
เราอย่าไปคิดว่า งานมันไม่ดี
อืม
เราอย่าไปคิดว่างานมันหนัก
อืม
บางทีมันอยู่ที่คนด้วย
ขึ้นอยู่กับนายจ้างด้วย
ใช่มันอยู่ที่นายจ้างด้วยแล้วก็มันอยู่
หลายๆอย่างปัจจัยเนาะ
ใช่ทุกคนก็ไม่มีเหตุผลคนส่วนตัวเองเนาะประมาณเนี้ย
ก็ ครับผมใช่ใช่นี่ครับบอยพูดถูกมากเพราะว่าพี่น้องคือแบบ คืออันนี้คือประสบการณ์จริงนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าผมพยายามแบบว่าเราจะไม่เมคจะไม่โกหกจะไม่ปั้นแต่งหรือมีเรื่องอะไรคือเราเจอปัญหายังไง คนนี้เจอปัญหาแบบนี้ผมก็จะมาถ่ายทอดให้ฟังคนนี้เจอปัญหาแบบนี้ผมก็จะมาถ่ายทอดให้ฟังไม่มีการปั้นเรื่องไม่มีการมโนนะครับช่องเราคือความเป็นจริง พี่น้องสังเกตได้ง่ายว่าช่องของผมนะครับจะไม่มีการตัดต่อ ผมจะเทคเดียวลั่นเลย นะครับผมนี่คือช่องของเรานะครับ ทีนี้ผมสรุปให้ง่ายๆว่า บอยเนาะมาทำงาน7 เดือน ผ่านงานมา 4-5 งานเนี่ย สิ่งที่น้องอยากพูดก็คือว่า บางครั้งอ่ะเราพร้อมที่จะทำงานเราเก่งงานก็จริงแต่ถ้าไปเจอที่เถ้าแก่ไม่ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปเจอเถ้าแก่ไม่ดีเจอโรงงานไม่ดีเถ้าแก่ไม่โอเค ถามว่าครับที่อยู่ได้ครับจะอยู่ยากพี่น้องเราก็ต้องย้ายออกใช่ไหมครับเราก็ต้องย้ายออกเนี่ยเห็นไหมบางทีเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปที่ผ่านมาบางไปเจอสถานที่เงินดี
ใช่ใช่ใช่
เถ้าแก่ดีทุกอย่างโอเคแต่ จ่ายเงินไม่ตรง ตกลงกับเราว่า จ่ายทุกวันที่10แต่สุดท้าย เลทไปเลทมาเลี่ยงไปเลี่ยงมามันคือพูดง่ายพี่น้อง ผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะเพราะมันมีหลายปัจจัยมากนะครับที่ว่าปัญหาหลายๆอย่างที่ ทุกคนเจอเพราะว่าผมก็ไม่ได้เจอทุกปัญหาไง ผมพยายามค้นหานี่แหละแต่ว่านี่แหละอย่างน้อง บอยมาเจอนะครับปัญหาก็ผมไม่เคยเจอแต่บอยเขาเจอ นี่แหละ สรุปทั้งมวลว่าผมก็อยากมาเล่าพี่น้องฟังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในเกาหลีเนี่ย ผมอยากพี่น้องคิดอย่างนี้ครับ มันไม่ได้เหมือนที่เราคิด บางสิ่งบางอย่างคุณคิดว่าคุณลำบากแล้วคุณเคยทำได้คุณเคยทำได้คุณเคยทำอยู่ที่ไทยคุณคิดว่าคุณลำบากแล้วอ่ะแต่พอคุณมาเจอที่เกาหลีอ่ะ คุณต้องเตรียมใจไว้นะครับบางสิ่งบางอย่างคือ
ไม่เหมือนกัน
ถูก
ไม่เหมือนกันครับผม
มันไม่เหมือนกันกับบ้านเราครับเพราะว่าภาษาหนึ่งแหละเนาะ
ใช่
ภาษาไม่เหมือนกัน วัฒนธรรมไม่เหมือนกันครับการใช้ชีวิตการอยู่การกินการนอนทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกันกับบ้านเรานะครับ พี่น้องต้องทำใจว่า ต้องเปิดใจดีกว่า
ใช่ครับต้องเปิดใจทุกคนต้องเปิดใจครับผม
ต้องเปิดใจ นะครับใครที่คิดที่จะมาทำงานที่เกาหลีนะครับต้องเปิดใจยอมรับว่าคุณมาเจออะไรอ่ะคุณต้องปรับสภาพให้ได้
ใช่
คนที่อยู่รอดได้คือคนที่ปรับสภาพได้ นะครับผม ก็อยากฝากไว้แหละแต่ว่าสุดท้าย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะผมก็ไม่อยาก ผมอยากสนับสนุนให้ทุกคนมาแบบถูกต้องเนาะ
ใช่ใช่
มาแบบถูกกฎหมายนะครับสอบมาตามกรมดีกว่าเพราะว่า ถ้าเราสอบมาตามกรมนะครับมันจะมีกฎเงื่อนไขมีรายละเอียดทุกสิ่ง
มันมีข้ออ้างที่จะคุยกับนายจ้างได้
ใช่ มันมีสัญญา
ประมาณนี้
มันมีหลายอย่างเราต่อรองกับเขาได้แต่ถ้าเรามาแบบผีนะครับคือมันแบบมันต่อรองอะไรกับเขาไม่ได้เลยเขาว่ามายังไงเราก็ว่าตามเขา
อ้าว
ถ้าเราเถียงเขาไป
เดี๋ยวนะ
ถ้าเราว่าเขาไปก็คือแบบ ไม่เกิดผลเนาะ
พี่กำลังหาว่าเด็กผีไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่ความหมายเราคือว่า
<laughs> เอา
คือเราอยากให้เขามาแบบถูกต้อง
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามาถูกต้องคือ เขามีกำหนดตายตัวว่าเงินเดือนได้เท่านี้
อ๋อโอเคโอเค
แต่ถ้ามาแบบผีอ่ะ เราเลือกไม่ได้ไงเขาจะให้เท่าไหร่แล้วก็ต้องยอมรับถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ออกไปที่อื่น
อ๋อใช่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 
มันเป็นอย่างเงี้ย ถูกปะล่ะ
คิดว่ากำลังว่าเด็กผีอยู่
นี่แหละ <laughs> ไม่ใช่นะคนละเรื่องแล้วอันนั้นเตะบอลแล้วอันนั้นแมนยูแมนยู
<laughs> อ๋อเหรอ
<laughs> โอเคครับพี่น้องวันนี้ผมก็อาจจะมีการแบบรั่วๆหน่อยเนาะก็เวลาอาจจะเกินไปบ้างนะแต่ว่า สิ่งที่ผมอยากสื่อสารก็คือว่า อันนี้คือประสบการณ์จริงนะครับ น้องทำงานอยู่ที่นี่จริงแล้วก็มาจริง นะครับเป็นทีมงานรู้จักกันเนาะโอเคถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับแล้วว่าใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะช่องเรานะครับผมช่องเรานะจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวในเกาหลีแล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของน้องเนาะก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณน้องเนาะ
ขอบคุณทุกคนคนที่ชมด้วยครับผม
น้องบอยที่มาถ่ายทอด เรื่องราวให้ฟังโสดไหม
ฮะ
โสดไหม
โสดครับผมโสด
โสดนะครับพี่น้องโสดนะครับใครที่ยังโสดอยู่ก็สามารถ ทักมาหาผมได้แต่ผมจะ เอางี้ดีกว่าคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไร
ใช่ใช่
อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือว่า อยากทักส่วนตัวกับบอยก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมเจอคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ใช่ครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ